สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
บ่าวไลคน
สวัสดีบ่าวไล่
สวัสดี FC สุ
โก้
คนโก
ขุสุขคนครับผม มื้อนี้มาพ้อกันปี68มาพ้อกัน
ปี 68 อืม
ถูกหมดปีเลย
<laughs> มาพ้อกันอยู่ข้างโพนมื้อนี้
<laughs> ปี68ยังไม่หลุดใช่ไหมพี่
ยังครับยัง
รับมีที่มา
รับมีที่มา
บ่าวไล่คนโกสุริโยบาน
งวดเมื่อกี้ตัวไหนนะ
เพิ่น
865
เขาถูกเท่าไหร่พี่
ถูก800,000
โอ้โห
เว้าอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่เว้าอีหลี
คักแต่ละ ไม่ได้โม้เนาะ
บ่ได้โม้ บ่ได้โม้ครับเว้าอีหลีเว้าตามความจริงนะแต่ว่าหั้นบ่ได้นำเขาดอกผู้เว้านี่
อืม เออ
<laughs>
เป็นเพื่อนสนิทแหละครับเบาไร
เป็นหมู่เป็นพวกกันนั่นล่ะคนรู้จักกันครับ
อืม ครับ800,000เลย
800,000
เขาถูกเฉพาะงวดเดียวหรือว่าถูกมาตลอดพี่แบบที่หลายๆนี่
ถูกมาตลอดอะ ถูกมาตลอดอะงวดละ 300,000 200,000 300,000 400,000งวดว่างหั้นนี่มันถูกหลาย865
แต่ละงวด
ครับ
800,000
เป็นเลขมีที่มา
เป็นเลขมีที่มาแต่ว่ายังบ่ทันได้เด้งวดนี้ไปถามเขาบ่ทันบอกอยู่
นั่นเดี๋ยวหัว
บอก
ครับต้องรอ
เขาจะบอกไหมล่ะพี่
เขาว่าเขาสิบอกกันเด้ ไปเสิร์ฟๆเบิ่งแล้วเขาว่างวดนี้เขาสิบอกอยู่
อืม
ยังไม่ได้พิมพ์รอเนาะ
ครับ ให้พิมพ์รอไปก่อนครับ
ให้พิมพ์รอไว้ก่อน
เล ขลับ
เลขลับบ่าวไล่
เลขลับบ่าวไล
รับมีที่มาเบาไร
รับผู้อื่นดอกแต่ว่าบ่าวไลบ่บอก
แต่
<laughs>
เขาบอกแต่คนอื่นบ่พี่
ฮะ
เขาบอกแต่คนอื่นบ่ครับ
เขาก็บ่ฮู้ว่าเขางวดนี้เขาสิบอกแต่ว่าเขาว่าเขาสิบอกเรานะงวดนี้นะ
อืม
แต่ว่าทุกเที่ยวน่ะเขาก็ถูกมาตลอด
อืม
แต่ว่างวดนี้เขาว่าสิบอก
ครับ
เขาบอกมาแล้วว่าเขาว่าสิบอก
โอ้ แต่ว่าเขาถูกเนี่ย ปี68นี่คือไม่หลุดเลย
ปี ไม่หลุดครับ
สูงสุดก็คือ800,000
ครับ
แต่ว่าบ่าวไรก็ฝันอยู่
ฝันครับมีเลขฝันอยู่
อืม
แต่ว่ามันก็คือหลายตัวถึง เอาไปตัดซื้อเอาเนาะ
ฝันแบบไหนเซ็นเซอร์ให้ผมหน่อยเด้อ <laughs>
ฝันเห็นตะขาบเอาว่าไงฝันเห็นตะขาบเรื่อง
เอาฝันเห็นตะขาบ ตะขาบตุย
ตะขาบตุย <laughs> ตะขาบตุย
เออ เออ เป็นยังไงครับ
ฝันเห็นตะขาบ
เล่าให้ฟังหนะครับ
ก็ คันเล่าให้ฟังมันก็ตุยแหละ
เออ มันตุยไม่เป็นไรตุยไม่เป็นไร
ถ้าเล่าให้ฟังมันตุยก็เลยมีตัวเลขนะแต่ว่ามันก็หลายตัวอยู่แต่ว่าก็ตัดซื้อเอา
อืม
มี15เอาเขียนมันสิลืมถ้าบ่เขียนมันลืมเด้
เอาเขียนก่อนเขียนก่อนเขียนก่อน
<laughs>
ครับ
แต่ว่าผู้เว้าก็สิลืมอยู่
อืม
ฝันจะขึ้นเนี่ยคือหลายตัวแต่เบา
เออฝันแบบไหนครับ
ฝั นคืนเดียวหั่นล่ะแต่ว่ามันก็ได้หลายตัว
โอ้
มันก็สิ มี 15มี18
ทั้งหมดมีจักคู่ครับ 15 18
13
13
ครับ อันนี้เลข3ตัว
สามตัว
3ตัวมี283 032 สองหางเลข3ตัว เลข2ตัวกับ3หาง แต่ว่าติด1เบิดเลย
283กับ032
ครับ
สามสองตัวก็มี15 18แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะครับ 13
13
13
13มันออกยากนะ
โอ้มันก็ไม่แน่เด้อพี่สัญจรเนาะวันนี้เนาะ
มันก็ไม่แน่นะ 13เนี่ยมันหลายปีแล้วมันไม่เห็นมันออก
ใช่ สัญจรนะพี่ไม่แน่นะ แต่ว่าที่ผม อยากได้นี่คือว่าไอ้เลขที่ว่าที่มานี่แหละ
มีที่มาต้องรอ
แสดงว่าเขาถูกกันทั้งตลาดเลยเหรอพี่หรือว่าไง
ถูกกันทั้งตลาดเขาเฮทั้งตลาด
ซาเบิร์ตตลาดเลยใช่ไหม
พูดถึงแต่ผมผู้เดียวแล้วในตลาดนะ
<laughs> เขาไปเอามาจากไหนพี่ทำไมเขาถึงแม่นจัง
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่บอกเขาบอกว่าห้ามบอกที่ไปที่มาเขาก็เลยไม่บอก
อ้าถูกปี 68นี่เขาไม่รวยแล้วเหรอพี่
ก็พอได้อยู่ดิ
โอ้
ก็เจ๋งอยู่ดิคนที่ถูกเขาถูกมาตลอด
ก็คือว่าเขารวยแล้วไปเนาะพี่เนาะ
แต่ว่าเขาไม่บอก
เดี๋ยว FC จะถามนะถูกทั้งปีจะไม่รวยเหรอนะ ไงเขารวยอยู่แล้ว
รวยรวยอยู่แล้ว
โอ้
รวยอยู่แล้ว
เครื่องบินก็มาที่นี่
ไม่มีกิฟต์เช่นรถ
ต่อต่อต่อ
ก่อนได้กล้อง
<laughs> เออเดี๋ยวให้เครื่องบินไปก่อนนะพี่เนาะ
ได้ก่อน เลขดัง
เลขดังบ่
เลขดัง
เลขดัง
เอา
เอา
เลขดัง
ที่เห็นต่องวดที่ให้เม็ดเดียวอ่ะอันไหน
ยกมืออย่างนี้ยกมือซี่ยักบาทเนี่ย ถ่ายรูป
ที่ให้เม็ดเดียวที่ต่องวด
เลขดังเลขดัง
<laughs> เออที่ต่องวดที่ให้เม็ดเดียวตัวไหนครับพี่
คืออะไรอะ
ที่ต่องวดบอกที่ฝันต่องวดบอก
เออพี่ฝันแบบไหนต่องวดนะ
แต่ที่ลงไปแล้วเม็ดเดียวอ่ะคือฝันอะไรอะคะ
อ๋อเม็ดเดียวน่ะ 170เม็ดเดียวเลยนะ
อะไรนะคะ
170
170เม็ดเดียว
ตอนอันนี้ฝันต่องวดเด้
ฝันมาจังไดค่ะต่องวด
ว่าฝันว่า เอาเท้าควมจังหน่อย
จ้า
อืมอืม
อันข้างที่มันออก60น่ะ ฝันว่าไปถามซื้อบักแตงเขา ถามว่าบักแตงถุงละจักบาทเขาก็เลยตอบว่าถุงละ60 บาท เราก็เลยเอะใจว่าเอาบักแตงเขาขายถุงละ180 200มันก็สิขาย60 บาท ตื่นเช้ามามื้อเลขออก 60ออก0660เนาะงวดเต็มๆเลย
ค่ะ
งวดนี้ก็เลยฝันอีกฝันลักษณะเก่าแต่ว่าฝันว่าเขามาซื้อของ ฝันว่าเขามาซื้อของนำ บัดนี้เขาถามว่าถุงเท่าใด ทางนี้เลยตอบเข้าไปว่าถุงละ140แต่เขาบอกว่าบ่แม่นเขาว่า170เขาว่า คนที่ซื้อน่ะเถียงกันกับเถียงกับคนซื้อเด้เนี่ย
อืม
เถียงกับคนซื้อ เถียงกันอยู่หั่นล่ะ เขาก็บอกว่า170เจ้าของก็บอกว่า140เนี่ยเถียงกันอยู่หั่น
อืม
ก็เลยว่าคิดว่ามันต้องเป็นสไตล์เก่า
แต่เก้าคือ70บาทนี่
คิด 70 บาท
40บ่แม่นบ่
40นี่ อันเป็นน้ำเฮาเถียงเขาน่ะอาจจะคือกัน
อืม
เฮานี่เป็นคนเถียงแต่ว่าเขาน่ะเป็นคนที่ให้เฮานี่170ไหม
ครับ
แต่ผู้มาซื้อนี่สิให้170
เอา40 70ก็แล้วกันเนาะ
40 70 บาทอันนี้ฝันต่องวดเนี่ย
ครับ
อันนี้ฝันต่องวด
ฝันต่องวดนี่ละอันมันสิ
มันฝันต่องวด
นั่นนะเพราะว่าต่องวดมันแม่นฝันคืนมื้อเลขออกเลยวันที่
มือเลขออกแล้ว มานอนฝันมาฝัน แม่นเลขออกแล้วเลขออกแล้วก็
ฝันเลยคืนนั้น
ฝันเลยคืนนั้น
นี่ล่ะโตมันสิแม่น
โตมันสิแม่นนั่นบ่
โตมันสิแม่นตัวนี้แหละฝันคือจังงวดนั่นเด้มันคือกันเด้
พบแม่นเพราะว่ามันตัวเดียวเลยแหมฝันได้เลขสามตัวหางเดียวเลยจังซี่นะ
จ้ะ
เอาบานี้
ก็สิเป็นสองหางก็นำหางหนึ่งเจ้าของเถียงเขานั่นแหละ
ตัวเลข ตัวเลขพร้อมเราไปเฮา
จ้ะ อันฝันเห็นตะขาบนี่อันแปลเอาบ่จ้ะนี่แปลเอาบ่
อันนี้ฝันเอาฝันเห็นตะขาบนี่มันเป็นอันนั้นเป็นเลขทำนายฝัน
มันรุนแรง
เอามี
เพิ่นซื่อดอก
โอ้เบิ่งในทำนาย
ครบแล้วนะครับมี
ว่าเบิ่ง
ฝัน
ครบแล้วนะครับ
ในทำนายฝัน
อ๋ออ่ะ
เอามีครบแล้วเรื่องทั้งฝันทั้งคำนวณทั้ง
อันนี้
<laughs> พอหาเฝ้าแล้ว
ข้าวแล้ว
ถึงฝันถึงคำนวณ
โอ้โทรศัพท์ผมก็ถ่ายบ่ได้มันฮ้อน
ถึงฝันได้ตัวเลขนะ
ยกหน่อยครับบ่าวไลครับ
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องมันสิเป็นเลขอยู่สองส่วนเนาะส่วนหนึ่งเป็นเลขฝันต่องวด ข้างบนจะสิเป็นเลขฝันเห็นตะขาบ นะ อันนี้จะเป็นเลขทำนายฝัน
แต่เลขมีที่มานี่ยังไม่ได้เนาะ
เลขมีที่มานี่เอาไว้ก่อนเขายังไม่ปล่อยให้เรา
เอาเลขฝันเราก่อนอันฝันต่องวดนี่
เอาเลขฝัน อันนี้ฝันต่องวดข้างล่าง
170 7040ส่วนอัน283 032 15 18 13อันนี้เบิ่งในทำนายฝันบ่คะนี่
อันนี้ ทำนายฝันครับฝันเห็นตะขาบ
เอาอย่ามือบังครับ
ฝันเห็นตะขาบ
บัง 170เออนั่นแหละ
ฝันเห็นตะขาบตุย
ครับ
โอ้อันนี้คนละอย่างแม่นบ่
คนละอย่างครับ
อันนี้คือเลขความฝัน
อันนี้คือเลขความฝันนั่น
โอ้
ข้างล่างนี่
จ้ะ
ฝันว่าเขาบอกเป็นโตละอ้าวซ้ำว่าเขาบอกเป็นโตละเพราะได้เถียงกันกับเขา
บ่าวไล่มักตัวใดครับนี่
บ่าวไล่มักที่สุดบ่
ครับ
มักเลข170
170
มักอันฝันต่องวด
แม่นครับ ฝันต่องวดนะ เพราะว่ามันฝันคล้ายๆกันกับตอนฝันได้60
จ้า วันนั้นถือบ่ค่ะ60น่ะ
บ่ซื้อพอบาท
น่ะ
บ่ซื้อก็อย่าเถาะว่าแต่มันออกถูก
แสดงว่าฝันแม่นแล้ว
ว่าแต่ FC เพิ่นได้เนาะ
ว่าแต่ FC เพิ่นได้ก็พอ
อ๋อมาบอก FC งวดนี้ก็ขอให้ถูกเด้อเพิ่นบ่ซื้อเด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่นให้ FC ซื้อ
ให้ FC ซื้อคันซื้อแล้วมันหลุย